EP นี้นะคะจินนี่ก็จะมาแชร์เส้นทางการเป็นศิลปินของจินนี่นะคะ ตั้งแต่แรกเลยค่ะ แล้วก็ความลับต่างๆนะคะ ที่จินนี่ไม่เคยบอกใคร แล้วก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะจินนี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่เข้าไปคอมเมนต์ถึงจินนี่นะคะ ในทางคลิปความลับการมีของพี่โฟนะคะ แล้วก็คลิปร้องเพลง cover กับพิมพ์นะคะ คือจินนี่เนี่ยได้เลื่อนอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วรู้สึกแบบดีใจมากๆที่แบบเพื่อนๆยังไม่ลืมจินนี่นะคะ เพราะว่าจินนี่ก็ไม่ได้ทำวงการมาเป็นแบบ 10 ปีแล้วอะค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังคิดถึงจินนี่อยู่ค่ะ แล้วก็ สัญญาว่าจะทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆนะคะ คือมีหลายคอมเมนต์ว่าแบบนี่ character เปลี่ยนไปเยอะมากๆจากแต่ก่อนนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยจินนี่ทำงานวงการตั้งแต่อายุ 13 ใช่ไหมคะ 13 ถึงประมาณ 20 ก็ช่วงนั้นก็จะแบบ วัยเด็กๆ แอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วหน่อย แต่ว่าตอนนี้จินนี่ 29 แล้วค่ะ ก็ จินนี่ว่า character จินนี่ก็เปลี่ยนไปตามอายุ อาจจะดูแบบ นิ่งขึ้น การแต่งตัวอาจจะแบบเปลี่ยนไปเป็นอีก look นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นใน IG เนี่ยจินนี่ก็จะดูเหมือนแบบ look หยิ่งๆใช่ไหมคะ คือ พี่ก้อยจินนี่เรียนคอร์สเดียวกับพี่ก้อยใช่ไหมคะคอร์สเรียนเขาก็แบบมีวันหนึงมาทักจินนี่ว่าเฮ้ยจินนี่ทำไม you ไม่ยิ้มเลยจินนี่ก็แบบเอ๊ะนี่เราไม่ยิ้มเหรอจินนี่ก็เลยกลับไปดูรูปตัวเอง คือ scroll ดูทั้ง IG เลยค่ะ เฮ้ยช่วงนี้คือแบบทำไมเราไม่ยิ้มเลยจินนี่ก็มาคิดว่าเออ มีช่วงหนึ่งจินนี่เคยคิดว่าแบบถ้ายิ้ม แก้มก็จะออกหน้าก็จะอ้วน <laughs> ตั้งแต่นั้นมาก็เลยแบบ ไม่ได้ยิ้มเลยค่ะในรูป ก็เข้าใจนะคะว่าทำไมคนจะคิดว่าแบบเออจินนี่ดูหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่เห็นYouTube ของจินนี่นะคะ ก็จะเห็นว่าcharacter จินนี่เนี่ยก็จะไม่เหมือนในรูปเช่นกันค่ะ คือจินนี่ไปเรียนคอร์สอีกคอร์สหนึ่งเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบจินนี่ character ไม่เหมือนในรูปเลยจินนี่ถามทำไมเหรอเขาบอกว่าแบบในรูปดูหยิ่งมากๆ แต่ตัวจริงดูแบบเออ friendly กว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือ จินนี่ไม่ได้หยิ่งค่ะ แล้วก็เข้ามาทักได้ตลอดเวลานะคะเริ่มกันที่ว่าจินนี่เข้ามาเป็นศิลปินได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยคือจินนี่เรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียน EBO นะคะ เป็นของครูการ Academy นะคะ ก็เหมือนตอนนั้นนะคะที่โรงเรียนจะทำเป็นโปรเจกต์หนึ่งเหมือน ทำ feel เหมือนแบบเราได้ออกอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชื่อโปรเจกต์ Bunny Beat Girl นะคะ เป็นโปรเจกต์นี้เลยค่ะ นี่คือแบบหานานมากๆ กว่าจะหาเจอนะคะ ในนี้ก็จะมี พิมพ์จินนี่นะคะ แล้วก็เบส แล้วก็อิงค่ะ ก็คือตอนนั้นก็เข้าไป cast ที่ RS ด้วยกันนะคะ ก็ได้ฟอร์มวงเป็น Chili White Choc ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดในนี้ให้ดูนะคะ นี่ อันนี้คือจินนี่กับพิมพ์นะคะ นานมากๆเลย ก็คือตอนนั้นทำทั้งแบบ MV แล้วก็เป็นเพลงนะคะ รู้สึกประมาณ 2 เพลง เอ้ยไม่ใช่ โห 10 เพลงค่ะอันนี้ คือแบบโห ลืมไปแล้ว <laughs> 10 กว่าปีแล้วค่ะอันนี้ ค่ะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราไป cast ที่ค่ายกามิ แล้วพี่ชมพูฟรุตตี้ค่ะ ก็เห็นพวกเรา4คนแล้วก็เลยมาฟอร์มวง เป็นวง Chilli White Choc ค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยจินนี่ตอนเข้ากามิกาเซ่ใหม่ๆ คือจินนี่เงียบมากๆ คือแบบไม่กล้าคุยกับใครเลย คือปกตินิสัยส่วนตัวคือเป็นคนเงียบมากๆ ก็จะพูดไม่ทันเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ้าไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่า ไปทัวร์วิทยุนะคะ สัมภาษณ์วิทยุจินนี่ก็จะแบบ แทบไม่ได้พูดเลยจินนี่คือจินนี่ไม่รู้จะแทรกขึ้นมาตอนไหน แล้วก็คิดเรื่องไม่ออกว่าต้องพูดอะไรนอกจากแบบพิธีกรโยนคำถามมาจินนี่ว่าแบบ แล้วจินนี่ล่ะคะคิดว่าไงบ้างอะไรเงี้ยจินนี่ถึงพูดออกมาค่ะคือพยายามนะคะ แต่ว่า ก็ได้แค่นั้นนะคะ ก็พูดแค่ว่าแบบแนะนำตัวสวัสดีค่ะจินนี่ค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าไปเรื่อยๆเนี่ยตอนหลังๆก็เริ่มพูดได้มากขึ้น เพราะว่าเห็นวิธีการพูดของคนอื่นว่าต้องพูดยังไงเข้าจังหวะตอนไหนเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นการ ฝึกจินนี่จากคนเรียบร้อยมากๆ คือแทบไม่พูดนะคะ ก็ พูดขึ้นมานิดนึงค่ะ จะเล่าถึงตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีแบบเจ็ดสีคอนเสิร์ตกามิกาเซ่คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือ ทุกครั้งที่จินนี่ขึ้นไปจินนี่แบบขาสั่น คือเต้นแทบไม่ออก แล้วมีครั้งหนึ่งที่จินนี่ต้องเล่นเปียโนไปด้วยในคอนเสิร์ตใหญ่กามิกาเซ่ใช่ไหมคะ อันนั้นคือแบบมือจินนี่สั่นแบบ โหหนักมากๆ คือจินนี่เป็นคนที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนขึ้นคอนเสิร์ตทุกๆครั้งนะคะ ไม่มีครั้งไหนที่แบบรู้สึกชินกับคอนเสิร์ตเลยค่ะ ความลับต่อไปนะคะ คือตอน ที่ทำ 7 Day 1 นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะลดความอ้วนนะคะ คือตอนนั้นจินนี่ก็แบบเหมือนรู้สึกตัวเองน้ำหนักประมาณ 47 นะคะ แล้วก็ ถ้าเข้ากล้องเนี่ยต้องน้ำหนักลงกว่านี้ค่ะ ก็ตอนนั้น diet หนักมากๆ จนเหลือ 42 ค่ะ คือ ตอนไปเรียนอ่ะจินนี่แบบอย่าทำตามนะคะ นี่คือจินนี่เล่าให้ฟังคือจินนี่อ่ะทานเห็ดชิ้นเดียวค่ะ คือเห็นเพื่อนกินแล้วแบบอยากกินมากๆเลยแบบขอเพื่อนว่าเฮ้ยขอกินเห็ดชิ้นหนึ่ง ทั้งวันกินเห็ดชิ้นเดียว คือ ตอนนั้นรู้สึกร่างกายแย่มากๆ แล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักลดลงเยอะจริงๆ แต่ว่าร่างกายไม่ healthy จินนี่ขึ้นบันไดเรียนไม่ไหวค่ะ คือตอนนี้เรียนจุฬาขึ้นบันไดไม่ไหวเลย คือเพื่อนต้องมาพยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนจะเป็นลมตลอดเวลานะคะ ตอนหลังมีสูตรค่ะ ก็คือกินฝรั่งนะคะ เพราะว่าฝรั่งลูกนึงเนี่ยแคลน้อยมากๆเลย น่าจะประมาณ 60 แคลอรี่นะคะ แล้วก็กินปลานึ่งค่ะตอนเย็นนะคะ คือก็จะ healthy ขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักลดลงนะคะ topic ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็คือไม่พ้นเรื่องนี้เลยค่ะ กระทู้ในเด็กดีนะคะ ก็จะโพสต์มาเยอะมากๆเลย ตอนนั้นจินนี่เข้าไปอ่านเรารู้สึกแบบ เราจะไปตอบเขาดีไหมเนี่ย <laughs> สร้างเขาไปตอบเขาดีไหม คือตอนนั้นอ่ะคนคิดว่าจินนี่อ่ะไปทุบกรามมา คือตอนนั้นอ่ะจินนี่ก็เป็นเหมือนตอนเด็กอยู่เนาะ แล้วก็เหมือนมีกรามใหญ่ แล้วก็เหมือนมีแบบมี fat เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นจินนี่ไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ จินนี่ไปฉีดโบท็อกซ์เอาค่ะ คือ ถ้าคนอื่นฉีดเนี่ยก็จะดูไม่ค่อยออก เพราะว่าคนอื่นอ่ะหน้าเล็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ของจินนี่อ่ะคือกรามแบบเยอะมากๆ คือถ้ากัดทีนี่คือแบบ คือกรามใหญ่มากๆ จินนี่ฉีดเลยเห็นผลว่าแบบมันเล็กลงเยอะใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยจินนี่ก็แอบคุณพ่อคุณแม่ไปฉีด ค่ะ แล้วก็มีไปฮ่องกงกับเพื่อนกันเมกาเซ่ใช่ไหมคะ แล้วตื่นขึ้นมายิ้มไม่ได้ จินนี่ก็แบบเอเราไปกินอาหารอะไรมาที่ฮ่องกงแล้วยิ้มไม่ได้หรอ คือตอนนั้นอะหลังจากฉีดโบท็อกไปประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ก็คิดว่าแบบเกี่ยวกับอาหารแน่นอนที่ฮ่องกง สรุปคือไม่ใช่นะคะ คือตอนนั้นคือโบท็อกเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ แล้วฉีดจินนี่ผิดเส้น ก็คือฉีดแบบฉีดกรามแต่ฉีดผิดเส้นไปโดนเส้นที่แบบทำให้ยิ้มไม่ได้ คือตอนนั้นอะจินนี่ยิ้มไม่ได้แบบ ประมาณเกือบปีนะคะกว่าโบท็อกจะคลาย ก็คือยิ้มได้ครึ่งเดียวนะคะ ยิ้มแบบยิ้มได้ขึ้นฝั่งนี้ ตอนหัวเราะก็แบบปากเกร็งไปหมดเลย คือแก้อะไรไม่ได้นะคะ ตอนนั้นก็แบบช่วงถ่ายโฆษณา น่าจะเป็นG-Net ค่ะ แล้วก็ปาร์ตี้นะคะ โฆษณาก็จะเห็นจินนี่แบบ ยิ้มไม่ได้นะคะ คือหน้าเกร็งไปหมดเลยค่ะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เครียดมากๆ ตอนที่เป็นศิลปินนะคะ เพราะว่า ตอนนั้นที่จินนี่เรียน high school ที่ Shrewsbury แล้วก็ไปเรียนจุฬาใช่ไหมคะ โดนเหมือนกัน ทั้งสองที่เลย ก็คือคุณครูเรียกมาพบว่าแบบ ให้จินนี่เลือกว่าจินนี่จะเป็นศิลปินหรืออยากเรียน บางงานเนี่ยจินนี่ก็เหมือนส่งไม่ทันเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จินนี่ต้องขอเวลาครู extend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางเลคเชอร์ที่จินนี่ต้องเข้า จินนี่เข้าไม่ได้เพราะจินนี่ไปทัวร์คอนเสิร์ต ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่หนักใจมากๆ แต่คือก็บอกครูว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวเองนะ ก็เราอยากทำทั้งสองอย่าง คือเรารักทั้งสองอย่าง เราไม่อยาก drop เรียน แล้วก็เราอยากเป็นนักร้องอยู่ ช่วงนั้นก็ถือว่าแบบนอนน้อยมากๆ คือจินนี่เรียนสถาปัตย์ใช่ไหมคะ งานจะแบบเยอะมากๆ งานที่ต้องแบบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำตั้งแต่แบบอ่ะเรากลับจากคอนเสิร์ตตอนเที่ยงคืน จินนี่ทำตั้งแต่ตีหนึ่งตีสี่ จินนี่นอนเนี่ยตีสี่ครึ่งถึง8โมงเช้าต้องออกไปเรียนแหละ คือแบบช่วงนั้นแบบโอ้โหรู้สึกเลยว่าร่างกายแบบไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าดีใจมากๆค่ะที่ผ่านมาได้แล้วก็เกรดโอเคด้วยค่ะ <laughs> เพื่อนๆที่มหาลัยนะคะ ก็จะตั้งฉายาให้จินนี่ค่ะว่าเป็นจินนี่ผู้โชคดีนะคะ เพราะว่า เหมือนจะจบเหมือนจะไม่จบอย่างเงี้ยค่ะบางโปรเจกต์เนี่ยจินนี่ใช้เวลาทำน้อยมากๆแต่ว่าคุณครูก็ให้จินนี่ผ่านนะคะ คือโชคดีมากๆคือตอนแรกจินนี่ยังคิดว่าโปรเจกต์จบอะจินนี่จะไม่ผ่านแล้วเพราะช่วงนั้นจินนี่แบบยุ่งมากๆกว่าจะแบบหาข้อมูลทำโปรเจกต์จบคือแบบ ยากมากๆจินนี่แบบตอนนั้นเหนื่อยมากๆแต่ว่า ก็ตามที่เพื่อนๆบอกค่ะคือจินนี่เป็นผู้โชคดีนะคะคือจินนี่ผู้โชคดีจริงๆนะคะที่จบมาได้นะคะเพราะว่างานเยอะมากๆช่วงนั้นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆจุฬาทุกคนนะคะที่ช่วยจินนี่นะคะ ไม่งั้นจินนี่ก็แบบไม่น่าจบได้นะคะเพราะว่าสถาปัตย์ที่จินนี่เรียนคอมดีเนี่ยก็คือถือว่ายากพอสมควรแล้วค่ะสาเหตุหนึ่งที่จินนี่ไม่อยาก drop การเป็นนักร้องนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นเพลงของที่จินนี่ปล่อยของสวีทดีชื่อเพลง ฉากเลี้ยงน้ำตาค่ะตอนนั้นติดชาร์ตอันดับหนึ่งนะคะของประเทศไทยค่ะคือแบบดีใจมากๆแล้วก็ช่วงนั้นคอนเสิร์ตเยอะมากๆจินนี่เลยคิดว่าเราต้องทำให้สำเร็จค่ะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะคะว่าที่จริงมีอีกเพลงหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้ออกของสวีทดีก็คือเพลงชอบความเหงานะคะ
ชอบความเหงามันทำให้เรานั้นคิดถึงใครก็ได้อยู่คนเดียวไม่ต้องอายน้ำตาที่มันชอบไหล อาจน้อยใจ ไม่ต้องชมใครลำบากอยากรักใคร ก็นอนฝันไป
เพลงนี้เพราะมากๆจินนี่แบบ เสียดายมากๆเลยอยากให้เพื่อนๆฟังเพลงนี้เต็มเพลงนะคะสุดท้ายนะคะก็คือ topic ว่าทำไมจินนี่ถึงออกจากค่ายกามิกาเซ่ค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นน่ะจินนี่เซ็นสัญญาใช่ไหมคะแล้วสัญญาก็กำลังจะหมด เหลือประมาณปีหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เขาอาจจะให้เซ็นสัญญาคืออย่างน้อย5ปีค่ะคือตอนนั้นจินนี่นับอายุแล้วว่าตอนนั้นรู้สึกอายุ20เซ็นไปก็ ประมาณ25โหตอนนั้นก็โตแล้วก็เลยคิดว่า ถ้าเราเซ็นไปเรารับงานอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจไม่เซ็นค่ะก็คือสาเหตุว่าทำไมจินนี่ถึงออกจากการเป็นนักร้องค่ะ ถึงตอนนี้จินนี่ก็แบบยังคิดถึงการเป็นนักร้องอยู่นะคะเพราะว่าบางทีก็ได้กลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วแบบเฮ้ยแบบอยากได้ feeling นั้นบ้างแบบรู้สึกดีมากๆที่แบบเพื่อนๆร้องตามเพลงเราได้นะคะแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยติดตามมาตลอดนะคะขอบคุณที่ยังไม่ลืมจินนี่นะคะก็ยังไง จินนี่ก็จะทำ YouTube ออกมาเรื่อยๆค่ะ ยังไงฝากติดตามแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ